โหเห็นหลอด stamina แล้วกูปวดหัวเลย เอาล่ะ กลับสวัสดีทุกคนด้วยพบผม Action Channel Master TV อีกแล้วครับ แล้วนี่ใครครับ
นี่ครับกาฟิล0129ครับคนเดิมอีกแล้วฮะไม่เปลี่ยนไปไหนเลยก็ยังอยู่กับคนนี้ตลอด
วันนี้เราได้ไปเจอเกมเกมหนึ่งครับที่มีชื่อว่า VOID ที่แปลว่าโมฆะไร้ประโยชน์ สูญสิ้นครับ แปลได้หลายความหมายครับผม เกมเนี้ยน่ะจะกล่าวถึงเราเนี่ยตื่นมาครับ และเราก็ได้พบว่า เราเนี่ย ไม่ได้อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงครับ เราอยู่ในโลกที่บิดเบี้ยวและบิดเบือน แล้วเราเนี่ยเกือบตายมาแล้วครับ แต่เราก็สามารถตื่นขึ้นมาได้ แต่เราก็ต้องเจอบททดสอบมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นปีศาจสัตว์ประหลาดมากมายครับผม และเราก็ต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ครับ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป แน่นอนครับ เกมนี้เราอาจจะเป็นผู้ป่วยทางจิตนะครับ ที่เจอเรื่องลึกลับอะไรบางอย่าง โอเคครับ มาในเกมเราก็รู้สึกได้เลยว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะภาพสวยนะฮะ Where am I ฉันอยู่ที่ไหน ไม่กูควรถามมากกว่า ควรถามคนสร้างเกมมากกว่า อันนี้ไหน โรงพยาบาลใช่ไหม
โรงพยาบาลนะฮะแล้ววันนี้ก็มีซีโร่ทูทั้งสองท่านนะมานำคนเดิม
เนี่ยครับมี Zero Two ทั้งสองท่าน <laughs> มานำทีมครับ
ก็มานำนะครับ นำทีมก็ให้ท่านผู้ชมที่เดิมพร้อมกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างในไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่น่ามีครับ
ไม่มี
น่าจะเดินมาข้างนอกเลย
อ้าว
หลอด stamina ทุกคลิปครับ How I end up here ทำไมฉันมาจบที่นี่ล่ะ
นี่ คือ มันรถชนตาย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเกิดอะไรขึ้น ข้างหน้าอะไรน่ะ
Follow the path
J follow the path ตามเอ้ยเหี้ย คำหยาบหลุดอีกแล้ว ฟ้าฝนไม่เป็นใจเอาสักเลย
ไม่ตั้ง
J
เช
น่าจะเป็นปั๊มน้ำมันนะครับ
แล้ว
ดูทรงแล้ว Who are you คุณคือใคร
Who are you ไหนวะ
ไหน ไหน คุณไหน คุณไหน เดี๋ยว ไหนอะป้ายเหรอ
ไหนวะ
หรือว่ามีคนแถวนี้หรือผมไม่เห็น
มันบ่นป้ายมันหลอนแล้วนะมันบ่นป้ายแล้วว่า Who are you อ่ะ
ถ้าบนป้ายนี่มันมีใครวะ ถ้าบนป้ายแบบ Who are you นี่มันคุยกับป้ายอย่างเงี้ย
มันคุยกับแก๊สโซฮอเขาไม่ได้จ่าย
<laughs> เขาไม่ได้จ่ายครับอย่าหาทำ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆครับ ทางนั้นไม่มีอะไรครับ ปิดอยู่ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆครับ ผมไม่รู้ว่าข้างหน้าเจออะไรขึ้นอีกหรือเปล่าเฮ้ย เห็นผมไหมครับ
เห็นฮะตัวอะไรไม่รู้ฮะแขนยาว
ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ ผมรู้สึกว่ามันมีตั้ง6แขน <laughs> เท่าที่เห็นเมื่อกี้นี้มัน What is that นั่นเหี้ยอะไรวะน่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เจอบ้านกูว่ามีจู๊กันในบ้านแน่นอนอะ
ๆมีบ้างข้างในบอ แต่ว่า
เชื่อไหม แล้วให้คุณฟิลนำ
เดอะการเดียน
Guardian of the Galaxy
เดี๋ยว
ว้าย The Guardian
การเดียนหรือว่าพาเพียน
อ๋อไอตัวเมื่อกี้นี่ชื่อ The Guardian เหรอหรือว่าไง
โอ้โหชื่อโคตรเท่
โคตรตกใจอะ
การเดียน
Guardian เออ Guardian ทำไม Guardian
Don't look Don't look at it อะไรห้ามมองมันเหรอ
Don't look directly at it อย่ามองตรงที่มันอย่ามองตรงที่มันมันไหนวะ
Slender Man บอกว่าเนี่ย
น่าจะใช่ มันไหนวะ
เออก็ไม่รู้
แล้วผมก็ใส่หูฟังด้วยนะครับปกติทุกคลิปจะ
เช็ดความสุด
อย่ามองที่มัน อันนี้บอกไม่ใช่วะ
ให้เรา
ว้าว
โอ้ย
เฮียอะไรเนี่ยมาอยู่ข้างหลังอ๋ออย่า อ๋อโอเคอย่ามองหน้ามันเหมือน Slender Man ครับ Find and active them เอา active มันทำไมอะ activate มันทำไม มันบอกให้ activate มันเว้ย
เดินผิด
เว้ยยิงข้างหลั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 งในข้างหน้าครับ ไปอ๋อนี่ไงเจอไอ้นี่แล้วแล้วไงต่อ โอ้ยเหี้ยอ๋ออันนี้กด E ครับ แล้วไงต่อ ว้าวข้างหลังหลัง หลัง ข้างหลังครับ เลือดเกือบตายครับผมเลือดเขียวแล้ว
ยังไม่โดนเลย
มันอยู่ตรงไหนวะแสดงว่าไอ้ฟิลนี่สติดีมาก โอ้โห หลังเราเลย เฮ้ย โอ้
โอ้โห
เราโดนตัวมาได้เราไปไหนต่อเนี่ยโอ้มันกี่ตัวตัวเดียวเนาะแต่วับไปวับมาไปดีกว่าครับ มี stamina ไว้ทำไมถ้าไม่วิ่ง อันนี้มันที่เดิมเปล่าครับ
ออกขาวเอ้าตันนะ
ที่เดิมนะมันที่เดิมที่เดิม ตรงนี้จะพาเราไปไหน เพราะเมื่อกี้เราไปทางขวา ถ้าเราก้มหน้าแล้วก็ไม่เจอมันใช่ไหม เฮ้ยอะไร Oh shit
โอ้โห
อันนี้อะไรอ่ะ อ๋ออันนี้คือเราเปิดแล้วหนึ่งจุดใช่ไหมหลังพี่เลย
โอ้ตอนนี้โอ้ย
ว้ายเหี้ยเต็มหน้ากูเลยเต็มหน้ากูเลยไอ้เหี้ยเต็มหน้ากูเลย กูเกือบตายแล้ว active แล้ว active แล้ว
อุ้ย
active แล้ว ฟิลพี่ก้มหน้าอยู่
ถึงเราวิ่ง โอ้มันอยู่หน้าเราเลยอ่ะ
เฮ้ยฟิลเกือบตายแล้วไม่ไหวว่ะ
เลือดเขียวอ่ะ
โอ้ยหลัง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 วิ่ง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 โอ
อุ้ย้
ย โคตรน่ากลัวครับผมไม่เคยเจอเกมที่ตกใจขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
มา อยู่ดีมันมาข้างหน้าเอาเลือดเหลือกแล้วครึ่งหลอดแล้ว
พี่อะเกินครึ่งแล้วเนี่ยเอาไงดีวะฟิล
ถ้าเจอมันแล้วเราต้องก้มหน้าให้ไวเลยต้องรีบรีบ
ต้องก้มหน้าให้กับมัน อันนี้ทางใหม่ใช่ไหมไม่คือผมจำทางไม่ได้เพราะผมเจอผีมาเมื่อกี้นี้แต่น่าใช่แหละ
เปิดก้ม โอ้เตอร์ซีทูพี่แม่งโคตรเรืองแสงเลยชมพูอ่ะ
<laughs> ครับก้มหน้าครับเราต้องก้มหน้าครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยก้มหัวให้ใครต้องมาก้มหน้ากับไอ้นี่ เพราะถ้าเรามองมันจะฆ่าเรา
ทำไมถ้าเราวิ่งมันจะรู้จุดที่เรามา
เออจริงใช่ พี่เออกูว่าแล้วไอ้เหี้ยต้องเดินอย่างมี
โอ้ ย
step ครับ
โอ้ย
เจ็บอย่างมีสไตล์ เดี๋ยวพี่เปิดเอง โอ้เอาอีกแล้ววิ่งกลับสิมาอยู่ไหนวะ
ผมเรียกเรื่องแล้ว
พี่ก้มหน้าอยู่เนี่ย ก้มหน้าครับ
เก็บอย่างมีสไตล์ตอนนี้สไตล์จะตายแล้วเนี่ย
จะตายจะตายจริงๆแล้วตรงนี้หวังว่าข้ามประตูไปคง refresh เลือด
โอ้ย
โอ้ไม่เป็นไรว่าอะไร เดินอย่างมี step เจ็บยังมีสไตล์
เจ็บอย่างมีสไตล์แต่ตอนนี้จะตายของจริง
และตอนนี้จะตายจริงๆ เรียบร้อยเลยนะไอ้เหี้ย ไม่รู้ว่าตายแล้วเกิดใหม่ได้หรือเปล่า แต่อย่าตายดีกว่า ใช่ไหม
อืม
อย่าตายดีกว่า
ยังไงซ้ายมือ
นั่นไงเจอแล้ว เฮ้ยไอ้เคียมันดักหน้าเราแน่ๆเลยว่ะ โอเคไปได้ครับ โอ้โห ไม่ regen เลือดให้กูด้วย
ไอ้ลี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 
อ้าว
ลีบอกวะ
ไม่รีนะของพี่อะ เอ็งรีเหรอ
ไม่รู้อ่ะหลอนไปเองก็ไม่รู้
อ๋อนี่ทางขึ้นอยู่นี่
ไหนละ
ตรงเนี้ย
โอ
โอ้
้
ย มึงยังไม่เลิกตามกูอีกเหรอ เราต้องเดินอย่างมี step ครับ เจ็บอย่างมีสไตล์
ตายจริงๆแล้วเนี่ย
เอ้ยเอ้ย ข้างหน้าอะไรวะนะ แบบก้มหน้าแต่ผมไม่กล้า
โอ้อู้หลังหลังหลัง
หลัง เอ้ยเอ้ย อันนี้โดนได้ปะวะ โดนนะ You need to avoid the creator they may hurt you อ้าว คุณต้องออกจากสิ่งก่อสร้างนี่เหรอ
รีบดิครับไปกันต่อ
เพราะมันจะทำให้คุณเจ็บ
ต่อ
The path lead uphill better follow it โอเคครับ เหมือนทางนี้จะพาไปหุบเขานะ เราตามไปดีกว่า ถ้าผมแปลผิดแปลถูกผมต้องขออภัยด้วยนะครับ
ไอ้ผี
เพราะว่าช่วงนี้ผมค่อนข้างที่จะอ่อนอังกฤษนะ
ไอ้ผีร้ายตัวนั้นมันหายไปไหนแล้ววะเอ้ยอย่าไปเรียกมันเลยดีกว่า
แต่อย่า เรียกมันดีกว่า If you don't wake up you be stuck here ถ้าคุณไม่ตื่นคุณจะติดอยู่จากที่นี่ อ๋อ เหมือนเป็นบำบัดนะครับ เราโดนบำบัดอยู่ใช่ไหม
ไม่รู้ตบหน้าคนละทีน่าจะได้ตื่นแล้ว
เออ แบบไอ้คนบำบัดตบหัวแล้วปอกปอกปอกตื่นแน่นอนอะ บอกเลย Who are you? Why should I listen to you? แกเป็นใครแล้วทำไมฉันต้องฟังแกด้วย
แล้วมันพูดกับใครดีกว่า
ไม่พูดคนจิตข้างนอกนะแบบเรานอนอยู่อะ
อ๋อ
แต่คำถามคืออาจจะพูดคนในแถวนี้ You can call me Eva
You can call me เอวะ
Eva <laughs> ดีนะไม่ใช่
แต่วะ
Eva เกเลียนอะ I'm the only human friend you got here. Everyone else is crazy to hurt you.
อยู่
โอเค ฉันเป็นเพื่อนคนเดียวที่อยู่ตรงนี้กับคุณนะ
อยู่
ซื้อคนอะที่อยู่ภายนอกเขาพยายามทำให้คุณเจ็บ แล้วก็เมื่อกี้ผมอ่านไม่ทัน ใครอ่านทันบอกผมที ตอนเนี้ยทางยาวมาก
เกมนี้ อยู่ตรงแสงไฟเข้าไว้
แล้วผมอยากให้ หลบพี่ก้มหน้าอยู่เองรู้ปะเนี่ย โอ้โห
โอ้โหเขา
ขอร้องล่ะอย่าให้เป็นเขาวงกตเมตร
เมส อยาก จะทุบหน้า
What the fuck อะไรเนี่ย โอเคต้องไปหาเครื่องรางครับแล้วก็เปิด activate มันแต่ระหว่างทางนี่สิ
ไม่คือระหว่างทางไม่เป็นไรเขาวงกตอะแต่มันใช้เกิดใหม่ได้เปล่า
ไปทางไหนก่อนดีวะซ้ายก่อนได้ไหมมีแผนที่ไหม
อะไรแต่อะโทเทมไม่มี
ไม่มีเราก็ต้องเดินไป
เป็น middle the maze I need to activate to unlock exit
มันอยู่อ๋อมันอยู่ตรงกลางอ๋อมันอยู่ตรงกลางเขาวงกตมันไม่ได้อยู่แบบท้ายสุดของ เขาวงกตทั่วไปเข้าใจแล้วอันนี้มีไฟ
เฮ้ย
คำถามเอ้ยอะไร
เฮ้ย
อ้าวอ้าวอ้าวเอ้ยเย้ย ฟิวเฮ้ยนึกว่ามาจากข้างหน้าไอ้เหี้ยเอามาจากข้างหลังตัน
โอ้
ไอ้เหี้ยตัวนี้เหรอ The Guardian of the Galaxy โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ไง action ไม่ใช่
ไหนไหนไหนฟิว
เลือดแดงเถือกเลยกลัวตายมาก
ไปต่อครับเราออกมาได้แล้วแต่ผมไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเจออะไรต่อนะ
ตอนนี้เลือดแดงนะ
เลือดแดงไม่ไหวว่ะบูไม่ได้บูตาย <laughs> จังหวะเนี้ย ข้างหน้าไม่รู้ว่าจะมีอะไรหรือเปล่าแล้วรถผ่านหน้าบ้านทุกวันเลย ผ่านบ่อยมากตั้งนานไม่ผ่านมาผ่านตอนอัดคลิปโหอะไรข้างหน้าวะเนี่ย Enter the Mansion เข้าไปในคฤหาสน์ โอ้ เฮ้ยแต่สวยนะแต่ว่า
แดง
ไม่รู้ข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นครับ loading อ้าวโอ้โห
โอ้
กูอยู่ไหนวะเนี่ยอยากกลับบ้าน
เฮ้ยแต่ เลือด regen เลือด regen โอเค
เลือดรีเลือดรีโอเค ไปได้ไหมวะ
ตัวพี่ดูน้ำแดงอยู่ดีมันก็มืด
This is the mansion นี่มันคฤหาสน์อย่างนั้นเหรอ เฮ้ยขอให้อย่ามีฟ้าร้องฟ้าผ่ากูก็พอใจแล้วเอาตรงๆ ยังไงต่อทางยาวอย่างนี้กูเบาเสียงก่อน ไอ้เหี้ยหูแตกแน่นอน The Mansion Lie Lab I can help you มันเป็นแค่แลบโกหกนะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยทุกๆประตูอ่านไม่ทันซับไปเร็วมากครับ อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเรา
เฮ้ยเดี๋ยว ลายนี่สวยว่ะ อุ้ย
อ้าอุ้ย
โอ้แมน
มีแมนชั่นจริงวะเนี่ย
อันนี้ dungeon แล้วล่ะ Reaper โอ้โห
คีปเปอร์
Creeper ไม่ใช่ละ Reaper อ่ะ Reaper guard ดิสโอ้โหมี Reaper guard ว้าวกลับไอ้เหี้ยกลับ การโอ้ยเหี้ยเอ้ยอะไรอ่ะฟิวเข้าทันปะ
เข้าทันยมบาลนี่หว่ามันไวกว่าเราเยอะ
โคตรไวอ่ะ
ยมบาลพาประกับถิ่น
โอ้โห โอ้ยมันเดินกลับด้วย
โอ้ย เวลามันมาอุ้ย
ลองเดินกลับไปไหม เนี่ยไอ้เหี้ยโคตรโกง แน่
กลับปะ
ไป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 
อันนี้พี่จะไปทางเดินทำไมเนี่ย
นี่ว่าแสงเอ้า
พี่ต้องหาถ้ำ
นี่ไงถ้ำ
พี่เพิ่งไป stamina ไม่มี
ชิบหายแล้วฟิว เจอแล้ว
ผม
เข้าแล้วฟึบ เฮ้ยแต่ไกลมากไกลมากไกลมากเกมผีสร้างครั้งหนึ่งไม่มี jump scare มันก็แปลกๆนะ
มันทับขี้แตกเอ้ย
เฮ้ยเข้าก่อน
รี stamina ก่อน
เข้าก่อน ซ้ายไปซ้ายโอ้
โอ้ดีเสียงละ
ว้ายเฮ้ยเอ
โอ้ย้
ย โดนได้ไงไม่เว้ยพี่จะฉลับหัวไปดูเว้ยหัวก็โดน
กลับมา พี่กลับมาเลยได้ปะน่ะ
กลับได้กลับได้ไป
จะไม่มีทางเดินกลับไปในเขาวงกต มีอีก ผีตามเข้าบนบันไดปะวะ
เปิดประตูครับไปยาวๆกระโดดเกมนี้กระโดดไม่ได้ครับอาจจะตกหลุมสอง <laughs> อุ้ย
โอ้ย นะเปร
เยติไล่ตบแน่นอนจังหวะนี้
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเเคเเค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  เราเข้าไปโดนไหม
อุ่น อุ่นหนาว บอดี้
บอดี้ร่างกาย ทำไม
The other were not
เดี๋ยวถ้า เป็นโซลักกี้พวกเขานั้นไม่โชคดีเลย
so lucky ทำไมอะมีเยติเหรอ อะไรเจอเลย โอ้ อะไรเนี่ย right back where we start
ก่อนเราโอเคเรากลับมาในที่เราเริ่มต้น ดูเหมือนว่าประตูอื่นๆได้เปิดขึ้นแล้ว ระหว่างทางมันจะ ซ้ายหรือขวาไปซ้ายก่อนดีกว่า
ซ้ายมือมีประตูเปิด
น่าจะ
น่าจะมีประตู
ซ้ายน่าจะยังไม่สำรวจ
นี่ไงมีประตูเปิดมีประตูมีประตู
โอ้โห
ทางเดินปะ
ชัดเจนต้นไม้สีแดง อะไร obby อะ
ก็ทาง
obby ที่กระโดดไม่ได้
จะไปยังไงอ่ะอ๋อนี่ไง
อ๋อนี่ไงมันจะมีแบบแท่นเหลี่ยมๆมันจะ ฟึบ
นี่
ตกไปเป็นไรปะวะ
ชื่อ ชื่อ
ชวบ
สวยผ่านละ
ชวบโอ้โห
สบายกาย
รู้สึกว่าเราจะอยู่ใน มิติแห่งพืชครับเนี่ย The world around you isn't real โลกที่อยู่รอบๆของคุณมันไม่ใช่ความจริง The town the forest the mansion แม้แต่สิ่งก่อสร้าง VOID ได้ควบคุมโลกใบนี้ พวกเขาได้อ่านไม่ทันครับ วาเดร์พ่อเป็นใครล่ะ ขอเรียกวอยคือวอยแล้วกันครับ เป็นสสารที่เป็นคนควบคุมโลกอยู่ แล้วคุณอยู่ในแลบ
ก็ ไปเดี๋ยว
Running out of time เรากำลังจะหมดเวลาลงแล้ว โอเค
นี่คืออะไรไปหาพระเจ้าอ่ะขึ้นมา
เอ้ย ใจเย็น บรรยากาศเหมือน The Forest ว่ะ
ฟอเรสต์อะฟอเรสที่ฟอเรสแท้หรือฟอเรสที่เราเคยอ่านกัน
Forest ป่ากินคนอะ
อ๋อ
เหมือนมากตอนลงถ้ำอะโคตรเหมือนเลย The Forest คิดถึงอยากกลับไปเล่นก็คอมเมนต์มานะฮะ เสียงนาฬิกาไม่ได้ยินมานานแล้วเนี่ยเสียงจึกจึกจึกเนี่ยเพราะเราใช้แต่นาฬิกาดิจิตอลโอ้
ทำไมผมไม่เห็นอะไรเลย
แดงๆอะ เห็นปะ
โอ้คิดถึงสมัยนาฬิกาแถวใหม่นี้วะที่
เออ สมัยนี้ดูแต่นาฬิกาดิจิตอลไม่ค่อยได้ยินเสียงพวกนี้ละ บาเรลีน่า คือ เดี๋ยวเดี๋ยวฟิล นี่มันสถานที่ที่สู้กับแซนนี่หวะ <laughs> ทำไมสีเหลืองนี่ใช่เลยนะเนี่ย
เออแต่อย่างนั้นอะใช่
อันนี้เหมือนโอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
เออก็แล้ว
ผีผู้หญิงครับเมื่อกี้นี้ผีตัวใหม่
chapter 2น่าจะต้องมีแล้วแหละ
ต้องมาแล้วล่ะ ไม่มาโกรธคนสร้าง โอ้โอ้โห
อืม
โอ้ยเฮีย shit
รีบไปไหน
โอ้นี่แผนที่แล้วกูดูไม่รู้เรื่องวะ ไอ้จุดแดงๆนี่
แล้วสีแดงๆคืออะไรอ่ะ
The Red Square are closed อ๋อโอเค สีแดงคือที่ซ่อนครับ
อ๋อ
She come after if you out in open โอเค มันจะมาถ้า มันจะเริ่มขึ้น เขาสามารถได้ยินเสียงรอยเท้าเราได้
โอ้เฮ้ยแบบว่าแบบ
ถ้าคุณเหนื่อย ให้ยังไงอะให้ไปอยู่ใกล้ๆไอ้สีแดงๆนี้ โอเค เข้าใจแล้ว3 2 1เข้าไปเลย จะรอดไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เกมนี้บอกเลยว่า เทียบกับ Mimic ได้เลยนะ เฮ้ย อะไรอะ
แล้วที่ซ่อนอยู่ไหนวะ
ไฟกระพริบคือมันมาหรือมันกระพริบกันหมดอยู่แล้ว เฮ้ยฟิลโคตรน่ากลัวเลยอะ
แอบอยู่ไหนวะ
มองหน้ามองหน้าเอางี้พี่มองหน้าเองมองหลัง
เดี๋ยวไอติมมาละ
เอา เขาไม่ได้จ่ายนะครับ
เป็นเส้นอะเขาไม่ได้จ่ายแล้วก็อย่าหาซื้อเขาด้วยนะแพงเป้ง
<laughs> อะไรเนี่ย
เอ้า
ตัน เฮ้ย อันนี้ที่ซ่อน
เฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ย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 
ไหน ตัน เฮ้ย อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเปล่า
เฮ้ย
No ไหนมึงบอกว่ามันสามารถได้ยินเสียงคุณเดิน
ที่นี่เดินที่เสียงคุณเดิน
เอ้า แล้วก็อยู่นิ่งๆมันก็โอ้แมน
จบแล้วพลาดครับ
ว้า
ว้าย
ว วิ่งชัน มัน teleport ได้หรอไม่ได้หรอ เช็ด ไอ้เหี้ยมันตามมาข้างนอกได้เหรออ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหโคตรยากอ่ะ เฮ้ยเอาตรงผีก็วิ่งเร็วนะ เอานะ นี่บอกว่าสีแดงๆเออตรงนี้ซ่อนได้ โอเค อย่างนี้ค่อยง่ายหน่อย เช็ด
โดนปะล่ะ ตายเปล่า
ที่ซ่อน ที่ซ่อน No please God เฮีย มันมาแล้ว
พร้อมดิ
เขาวงกตนี้มันไม่หมูเลยนะ แต่มันจะหมูถ้าเราเอาไปทอดกิน มุกได้ไหมวะไม่ได้วะ
จัดไปหนึ่งหา
เฮ้ยข้างหน้าอะไรอะประตูใช่ไหม
มันจะได้ยินเสียงมันเย้มาโอ้
ไอ้นี่ไงอันนี้จุดแดงเนี่ย
ห้องแบบ
ไม่ต้องปิดประตูก็ได้ ใช่
พอตามตรงตรงมันเล็กนะ
เว้ยจัน
อุ้ย
เข้าห้องเร็วเร็วเร็วฉัน
อุ้ย
เอ้ยเฮ้ยเฮีย
อุ้ย
อะไรเนี่ย ใครกล้ายกมือขึ้น โอ้เชิดมึงจะขวางประตูทำไมแล้ว เจ็บคอเพราะเกมนี้อะไรโอ้โคตรนาน กี่นาทีแล้ววะเนี่ยใครเนี่ยตกใจหมด เฮ้ยเริ่มเหนื่อยวะ ไอ้เหี้ยเหนื่อยของจริง
โอ้ย Action มาผมได้ไงเนี่ย
เอ้า เอาไม่เห็นเหรอ
เพราะทางออกเหรอเนี่ย
เดี๋ยวนะ
เออทางออกแหละทางออกทางออก
อ๋อเออทางออกเออถึงว่าทำไมมันไม่มีทางตรง ไปครับ The study where close the lab นักเรียนเราใกล้เข้ามาสู่ lab แล้วนะ
ไม่ระหว่างที่พี่ตายอ่ะระหว่างที่พี่วิ่งหนีผีอะผมก็เลยแบบใช้โอกาสนั่นแหละวิ่งหนีหาประตู
นั่นแหละ กำลังบอกเลยการตายของฟิลจะไม่สูญเปล่ามันกลับเป็นการตายของพี่ซะงั้น โห มีประตูหนึ่งที่จะพาเราไปบางที่มันมีโอ้โห แล้วก็กดถ้าคลิกผิดจะเป็นอะไรไหมวะ
มาไหนวะเนี่ยฮะ
เฮ้ย ลองเปิดประตูหน่อยดิไม่ได้ประตูนี้วะ activate นั่นจะกดปุ๊บดันพอดีไม่เป็นไร activate ปุ๊บ
เฮ้ยนี่ไง
บันได บอกเลยเขาว่าโอ้บอกเลยว่าเกมนี้เหนือจินตนาการ โอ้โหนี่คือแลบนี่นะ ฟิวอะ
แป๊บนึงเมื่อกี้ตก
ตก
ฮัลโหล
นี่มันแลบนี่นะ
อุ้ย
อุ้ย เดสอาร์นี่มันผู้คนอีกมากมายเลยนี่นะ เหมือนคุณยังไงล่ะ เราไม่สามารถช่วยพวกเขาได้กันเหรอ
ใช่แล้วจะช่วยไม่
เขาไปไกลแล้วเหรอ ติดอยู่ในที่ที่ห่างไกลและไม่มีใครสามารถเล่าให้เขาฟังได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ร่างกายของเขาเป็นน้ำแข็ง คุมไปด้วยน้ำแข็งว่านี่เหรอ พวกเขาไม่ได้โชคดีเลย แต่ คุณน่าจะ
อ่า
เจอคุณโอเค ยังไม่จบครับวิ่ง
ว่า
ตอนนี้ครับเกิดอาการไมช็อต ประตู
เร็วกว่านี้คิว
โห stamina หมด stamina หมด
เฮ้ยตะคริวกิน
โอ้โหไอ้เหี้ยทางไม่ตรงเลย
คิวกิน ตะคริวกิน
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยเร็ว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 ่
วิ ง
โอ้ยตะคริวกิน
เฮ้ยไอ้เหี้ยแทงไม้กูไม่รู้มันตรงหรือเปล่าอะ โลกนี้เหมือนจะพังแล้วนะครับ
เออ
อันนี้หลุมลงไปเลยวิ่งตาย โอ้โห กิ้งลงมาลึกขนาดนั้นเลยเหรอวะ เดี๋ยวกูขออย่าเจอไอ้ Ripper นั่นอีก เอาไงทีนี้โอ้เกมนี้บอกเลยว่าสุดยอดครับถึงแม้ยังเล่นไม่จบ
รอบนี้วิ่งรอบนี้วิ่งไวดีนะ
เอ้ย คุณห้ามวิ่งห้ามวิ่ง ฟิลลองวิ่งดิ
อืม
เราเดินทางมาไกลมากเลยนะครับคลิปนี้ก็จะยาวมากๆด้วย เอวาคุณอยู่นี่หรือเปล่า เฮ้ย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  จุดจุดจุดไม่พูดอะไร เอาไงดีวะเอ้ยข้างหน้านี่มัน กูว่ายังวะ
นี่คือการถ้านี่คือกลางทางคลิปเป็นชั่วโมงเลย
นี่ทางออกเหรอ ฟิลไปดิ นี่ทางออกหรือเปล่า ใช่ครับออกไปแล้วครับ
loading อีกแยะ
loading โอ้โหยังไม่จบเฮ้ยไอ้ยี่ไม่ไหวว่ะแป๊บนึงโอ้ยเฮ้ยมันนานมากเลยนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับไหนๆเขา I be watching you ฉันกำลังดูคุณอยู่นะ
จริง
โอ้โห รูก็อยู่จริงๆด้วย
รีบเลย รีบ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 วิ่งเลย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 
She can't help you here เขาช่วยคุณไม่ได้หรอกตรงเนี้ย
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
แกเป็นใครอะ
แกเป็นใครไม่รู้ว่าวิ่งทะลุสวนเข้าไปเลย
เอวาเหมือนมีคนบอกว่าเอวา they call me VOID พวกเขาเรียกฉันว่า VOID ไงแล้วไงต่อเป็นโรคโคม่าเหรอหรืออะไรที่กูต้องมาบำบัด
มาโอ้โหโลกโคม่านี่ถึงเกมเดอะโคม่าดีครับ
เดี๋ยวโคม่า cutting cat อะไรนะ
เออ
ไม่โอ้โหซับมันไปเร็วอ่านไม่ทันเลยอะไม่เข้าใจอะเมื่อกี้พูดว่าอะไรวะ Why me where am I really แล้วทำไมถึงฉันทำไมฉัน เจอกันในเร็วๆนี้
โอเค
คือ
เจออะไรนี่คือ
แล้วจริงๆฉันคือใครและฉันมาอยู่ที่นี่ทำไมประมาณนี้เหรอ ถามตรงๆนะคนกูเล่นมาเป็นชั่วโมงกูก็ยังไม่รู้เหมือนกันคือเป็นใคร
ถามตัวเราดิเหรอว่าตัวเราคือใคร
I got to keep going ฉันต้องไปแล้วล่ะ
ต้องไปแล้วล่ะ พูดเหมือนนั้นเลยพูดเหมือนจะตายเลย
โอ้โหจริง โอ้โห เฮ้ยเกมภาพสวยว่ะ
ชอบชอบ
ให้ภาพที่แปลกดีแปลกและแหวกแนวเจอสะพาน
แล้วเรา
สะพาน10ไอ้ที่อย่ามาทูดนี่หว่า101นะ โอเคครับเอาไว้ต่อจังหวะนี้ ตื่นไหม เหมือนจะไม่ตื่นครับ
มันจะโดนขัง
ก็เป็นเหมือนคนคนอื่นไงที่แบบ
อ๋อ
ตัวแข็งอะติดอยู่ในนี้ตลอดกาลอะ
เอาซีโร่ทูมาผจญภัยด้วยสุดท้ายซีโร่ทูไปด้วยกันเลย
เรียบร้อยครับ เราออกจากที่นี่ไม่ได้ออกจากอาการนี้ไม่ได้ครับ ขอบคุณที่เล่น chapter 1นะครับ ก็เป็นเกมที่เต็ม10ให้ 9.8 ไปเลย ภาพสวยเนื้อเรื่องเข้มข้นผีทำกูหัวใจเกือบวาย เอาไปเลยครับ 9.8 คะแนนท่านฟิลให้เท่าไหร่ครับ
โหเต็ม10ให้10เลย
เต็ม10ให้10เลยนะฮะ ก็เกมนี้เป็นกำลังใจให้ครับผมชอบมากๆเลยนะเอาตรงๆนะอาจจะดีกว่า Mimic บาง chapter
เป็นค่ายของ 404 Production นะใครจะไปจอยก็จอยได้เนาะ
ใช่ครับเป็นเกมที่ดีมากนำเสนอภาพได้แปลกแหวกแนวมากๆครับเป็นเกมผีใน Roblox หนึ่งในดวงใจผมเลย ภาพสวยมากครับผมนะก็ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยผมลาไปก่อนสวัสดีครับโคตรเหนื่อยเลยครับคลิปนี้แต่เพื่อท่านผู้ชมผมทำได้ครับบ๊ายบายครับจุ๊บๆ